นี้ค่อยมาอย่างไงอย่างนั้นโยมมาวันนี้แล้วก็ทำซะวันนี้เลยเดี๋ยวเผื่อพรุ่งนี้คนเยอะเข้าไปไม่ได้ร่วมด้วยช่วยสร้างเมื่อเช้าเขาบอกได้เจ้าภาพ20-30 คนแล้วโยม20-30 กิโลแล้วให้โชคช่วยรวยทรัพย์ทั้งตับทั้งไตโยม ร่วมบุญร่วม
ไม่แพงโยมแค่ทองหนึ่งแผ่น แค่แต่อนุโมทนา นะ วันนี้โยมมีโอกาสที่จะเขียนชื่อเขียนนามสกุลเข้าไปอยู่ในองค์หลวงพ่อเพชร 100 ชื่อก็ได้ถ้าไม่พอโยมเอาแผ่นทองไปเขียนอีกนะ
งานโยมพิธีเททองหล่อหลวงพ่อเพชร29 นิ้ว เราก็เป็นคนหนึ่งที่ร่วมด้วยช่วยสร้างช่วยกันติดช่วยกันต่อช่วยกันเติมช่วยกันเสริม
อะไรไม่ปิดร้านเลย ขายข้ามคืนเลยลูก อันนี้คอมันหักแล้ว ดึงมา นี่อย่างนี้ก็